เรื่องของความจุเนี่ยเขาจะขยับขึ้นไปเป็น สองร้อยห้าสิบหก จิก จากเดิมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นำข่าวข่าวมาฝากกันอีกเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับข่าวเกี่ยวกับ iPhone สิบห้า นะครับ เดี๋ยววันนี้มาสรุปให้ฟังนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงของ iPhone สิบห้า เนี่ยมีอะไรบ้าง และน่าจะเป็นรอบท้ายๆแล้วล่ะครับที่เรามาสรุปกันแบบนี้นะครับ มาเริ่มต้นกันที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของ iPhone สิบห้า นะครับ ตัวธรรมดาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัว สิบห้า พัทเพิ่มขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสิบสอง นะครับ และในรุ่นท็อปครับ iPhone สิบห้า Pro เพิ่มเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มาถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ความจุจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ และรุ่นท็อปเรือธงนะครับ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ย ความจุเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง มิลลิแอมป์ จะเห็นว่าความจุแบตเตอรี่เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาสูงสุดจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ iPhone สิบห้า รุ่นธรรมดานั่นเองนะครับ แล้วก็ iPhone สิบห้า เนี่ยนะครับ จะมีสีใหม่สำหรับตัว สิบห้า ธรรมดา แล้วก็ สิบห้า พัทนะครับ เพราะว่าตัวมินิเนี่ยทาง Apple ได้ตัดออกไปแล้วนะครับ ก็จะมีสีชมพูออกแดงๆเนี่ยครับ เป็นสี อ่า สีบานเย็นนั่นเองนะครับ แล้วก็สีฟ้าสีฟ้าใหม่นะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามาส่วนสเปคล่าสุดที่หลุดออกมาน่าจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับ ชิป เอ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็สถาปัตยกรรม สาม นาโนเมตรนะครับ มาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี ซี ที่หลายๆคนรอคอยกันมานานนะครับ ก็ต้องมาดูว่าในรอบเนี้ย ยู เอส บี ซี เราจะได้ใช้กันหรือเปล่า เพราะว่าตัวสายที่เราใช้ณปัจจุบันจะเป็น Lightning to ยู เอส บี ซี ก็คือกักกันไว้ก่อนเหมือนครึ่งหนึ่งอะครับ แต่จะเปลี่ยนเหมือน iPad แล้วครับ ก็คือจะเป็น ซี ทู ซี นั่นเองนะครับ ใช้ Quick Charge ได้นะครับ เป็น Fast Charge ได้เลยนะครับ สำหรับตัวใหม่เนี่ยนะครับ คาดว่าความแรงมันคงจะเพิ่มขึ้น และก็อีกข่าวหนึ่งจาก Apple Hub ที่รายงานออกมานะครับ เรื่องของความจุเนี่ยเขาจะขยับขึ้นไปเป็น สองร้อยห้าสิบหก จิก จากเดิมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ซึ่ง อ่า จริงๆแล้วความจุตัวนี้น่าจะขยับได้ตั้งนานแล้วเนาะ เพราะว่าความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย ณ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ที่หลายๆคนใช้เนี่ย มันไม่พอแน่นอนครับ เพราะว่าไฟล์รูปไฟล์วิดีโอเนี่ยพัฒนาความละเอียดอย่างเช่นไฟล์วิดีโอเนี่ย สี่เค ขึ้นไปแล้ว ส่วนรูปเนี่ยนะครับ ก็ความละเอียดมากขึ้น และอีกหนึ่งสิ่งนะครับ ที่ลือกันนะครับ นั่นก็คือสีใหม่ของ iPhone สิบห้า Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาลือกันว่าจะเป็นสีชมพูใหม่ออกเปลือกมังคุดนะครับ หรือว่าจะเป็นสีประมาณอย่างนี้แหละครับ ที่เห็นกันในรูปนี้นะครับ ก็ต้องรู้ว่าตัวจริงจะมีออกมาหรือเปล่าที่เป็นสีใหม่นะครับ และข่าวสุดท้ายเลยที่ลือนะครับที่น่าสนใจนั่นคือการใส่ Dynamic Island เข้ามาใน iPhone สิบห้า แล้วก็ สิบห้า Plus นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวเดิมเนี่ยใช้หน้าจอแบบติ่ง notch นะครับถึงจะเล็กลงนะครับ แต่หลายๆคนยังไม่ชอบนะครับ ก็ต้องรอดูว่ารอบนี้ Apple จะฟังเสียงผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหนที่จะใส่ Dynamic Island มาใน ไอโฟนสิบห้า Pro นั่นเองนะครับ ใครมีความคิดเห็นว่ายังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับข่าวๆที่นำมาฝากกันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ